โกะกับเพื่อนนะครับ อันนี้ก็จะมาถ่ายเกมที่ผมเล่นเมื่อคืนนะ มาคอมเมนต์นะแนะนำน้องๆนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับนี่ นะไม่มีโอกาสได้ ร่ำเรียนหมากล้อมกับใครนะครับ เพราะว่า จำไม่ได้ว่าอยู่จังหวัดไหนนะ แต่จะรู้สึกว่าจะไม่มีคนเล่นหมากล้อมเลยนะ <laughs> ผมก็เลยแนะนำให้น้องๆเขาอะนะครับ คนที่สนใจนะ เปิดเกมมาก็ทำได้ดีนะครับ พอใช้ได้นะ ทีนี้เราก็จะเห็นว่ามัน AI มันวิเคราะห์ว่าเนี่ยดำสามารถไปรอดได้นะ ไปรอดในบ้านขาวได้นะครับ <coughs> มันมีจุดให้เดินลอดอยู่นะ จุดนี้นะครับ ทำให้ดูเนี่ยเนี่ยมันก็ขึ้นมาเลยนะ ขึ้นมาเลยไม่รู้ว่า น้องเขากดวิเคราะห์ดูเอาไว้หรือเปล่านะครับ <laughs> เอาละ <coughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผม กดไปเรื่อยๆนะกดไปเรื่อยๆนะก็ปิดบ้าน ตรงนี้เป็นจุดที่ไม่น่าปิดนะครับ อันเนี้ย ขาวดำเล่นตานี้ได้นะถ้าดำเล่นตานี้นะขาวตัดไม่ได้นะครับ ขาวตัดไปเนี่ยก็จะโดนดำไล่กินง่าย ๆ เลยเห็นไหม เนี่ยครับง่ายๆเลยนะครับ ขาวจะมาเบียดกับดำก็รับอย่างนี้ก่อนก็ได้นะ คือยังไงดำก็ได้กินก่อนอยู่แล้วนะครับ มันลมหายใจมันมีสองลมอ่ะมันตายก่อนอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นจุดเมื่อกี้เนี่ยเป็นจุดแบบเบสิกมากๆนะครับ ไม่ต้องปิด นะ ผมก็เลยได้ปิดมุมเลยเห็นไหมเมื่อกี้รูปที่ผมเรียงให้ดูผมจะมุมผมจะหายไปนะครับ นี่ลองทดสอบดูนะน้องเขาจะปิดบ้านยังไงนะครับปึ้ง ปึ้งนี่ปิดบ้านผิดนะครับ จุดนี้ก็ต้องปิดตรงนี้อยู่แล้วนะ ขอกินหมากขาวแล้วก็เชื่อมหมากเห็นไหมครับ แล้วดำก็ได้ไปเดินที่อื่นก่อนนะ ตรงนี้ก็ต้องไปปรับปรุงนะครับ ดูเหมือนยังปิดบ้านยังไม่เป็น แล้วเม็ดนี้ต้องดูนับลมหายใจนะครับ ว่ามันตัดไม่ได้นะตัดมันก็ตายอยู่ดีนะครับ แต่คือถ้าผมได้กินก็กินได้สบายๆอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมฮะกิน นะครับหรือดักยังไงก็ตายนะครับ กลุ่มนี้ยังไงก็ตายอยู่แล้ว ยังไงก็ไม่มีทางรอดนะครับ สมมติเดินขึ้นมาอย่างนี้นะผมก็ จะอาตาลิกินเลยก็ได้ นะเพราะยังไงก็ตายอยู่แล้วนะครับ หรือผมจะไม่อาตาลิก็ได้นะผมก็ สามารถเดินตานี้ก็ได้นะครับเห็นไหม เชื่อมอาตาลิเชื่อมกินนะครับ อันนี้เรื่องหมากเป็นหมากตายเส้นหนึ่งเส้นสองนี่ต้องไป ฝึกเพิ่มนะครับ เส้นหนึ่งอ่ะเราไม่เดินอยู่แล้วนะเส้นหนึ่งกับเส้นสองอ่ะ นะตอนเปิดเกมเราจะไม่เล่นเส้นหนึ่งกับเส้นสองแล้วตอนปิดเกมเท่านั้นนะครับ เราถึงจะเล่น แต่เราก็จะไม่ไปเล่นเส้นหนึ่งเส้นสองแบบ แบบมั่วๆครับเพื่อจะไปแย่งพื้นที่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับเพราะอันนั้นเป็น เพราะยังไงมันก็ไม่ได้ผลนะครับ ตอนนี้ดำต้องปิดตรงนี้เนาะ ปิดตรงนี้ก็จบแล้วนะครับเนี่ยก็จะไม่เสียแต้มเยอะนะครับเหมือนในเกมจริงเห็นไหม นะ มันก็จะออกมาจบมารูปนี้นะ อย่างเงี้ยตรงนี้ ตะกี้นี้เดี๋ยวทำให้ดูว่าถ้าดำไม่รับจะเป็นยังไงสมมติดำไปเล่นที่อื่นนะครับไม่รับ นะครับมันไปเล่นตรงไหนก็ได้นะไปเล่นตรงนี้นะ ผมก็จะตะลิกินได้เห็นไหมหนีไปจนสุดเลยเนี่ยก็ไม่รอดนะครับ เส้น1กับเส้น2นะครับบอกไว้ก่อนมันตายง่ายนะครับ คนที่หัดเล่นด้วยตัวเองอาจจะไม่รู้ก็เดินมั่วๆเข้ามานะ นะฮะ เห็นไหม ไม่รอดนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะไม่เดินเส้น1เส้น2ในช่วงเปิดเกมและเราก็จะไม่เดินเข้าไปในพื้นที่ของไอ้ฝ่ายที่เส้น1กับเส้น2แบบมั่วๆนะครับแบบ ไม่มีเป้าหมายนะครับเพราะมันก็คือเข้าไปตายฟรีๆซะส่วนใหญ่ อันนี้ปิดบ้านตรงนี้ก็พอใช้ได้นะเม็ดนี้ก็ถือว่าได้อยู่ ปิดได้อยู่แต่ไม่เหมือนเม็ดแรกที่เขาปิดเมื่อกี้คือพลาดนะครับ ผมตัดเข้าบ้านได้นะครับอันนี้ไม่ดีนะ ผมเดินอย่างนี้ได้เลยนะจริงๆแล้วนะครับ จริงแล้วผมเดินตานี้ได้เลยนะอันนี้มันหนีไม่รอดอยู่แล้วโดนกินนะ ก็ต้องมาปิดบ้านตัวเองอีกนะครับอันนี้ผมเดินแบบนี้ได้ แต่ในเกมจริงเนี่ยผมว่า แบบเล่นเพื่อให้แบบให้น้องเขาแบบ ไม่อยากให้น้องเขาตายเยอะเดี๋ยวเสียกำลังใจในการเล่นเนาะผมก็เลยเชื่อมไปนะให้น้องก็เชื่อมไปเพราะจริงๆแล้วผมก็เดินกินอย่างนี้ได้เหมือนกันนะ ก็ต้องปิดบ้านแบบนี้นะครับนี่นะฮะ โอเค <coughs> ตรงนี้ไม่ต้องปิดนะครับดูให้ดีนะไม่ต้องปิดนะขาวเข้าไม่ได้นะครับ ถ้าเดินมาเดินแย่งพื้นที่ได้ครับขาวเข้าไม่ได้โดนกินนะ <coughs> เวลาแย่งพื้นที่ส่วนมากก็จะเข้าเส้น3เส้น4นะฮะอันนี้ผมเดินปิดเกมนะอันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้ต้องรู้จักพวกหมากเด็ดพวกขั้นบันไดอะไรหน่อยนะ ถ้าสมมุติไปเดินที่อื่นนะครับเนี่ยขาวเข้าก็โดน ดำจับกินด้วยท่าขั้นบันไดได้นะครับเทสจิพื้นฐานนะครับขั้นบันไดนะฮะ ปึ้งนะผมก็เดินปิดเกมไม่เฉยนะครับปิดเกมโอเคปิดตรงนั้นถูกต้องแล้วเพราะในอนาคตอาจตายได้นะถ้าไม่ปิดนะ ถ้าไม่สมมุติว่า ไม่ปิดนะครับเดินแล้วแบบอาจจะไม่ปิดไปเดินที่อื่นนะผมก็จะเดินมีอัตลิเชื่อม นะ ตายอีกแล้ว <laughs> จริงๆพอถึงตรงนี้ก็ปิดเกมแล้วนะครับ มันก็ยังมีโอกาสรอดอยู่ที่เดิมนะครับที่เดิม ถ้าเดินตรงนี้แล้วผมก็อาจจะเดิน ตานี้นะครับให้เขาเข้ามุมไปนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นแบบต่างคนต่างรอดนะครับก็รอดได้ไม่ยากนะ นะครับ หรือผมก็ถามก่อนจะเล่นยังไงนะครับถ้าเขาเดินตานี้ ผมก็เบียดแต่นี้ก็ดำก็มีโอกาสตายสูงนะครับถ้าเจอรูปนี้ ถ้าเดินออกไปนะครับ ผมก็อาจจะ คือโอกาสรอดมันก็ยากอยู่แล้วเนาะเพราะว่า พื้นที่ของหมากขาวมันแน่นแล้วนะโอกาสรอดมันก็ยากอยู่ นะครับ <coughs> แต่นั่นก็เป็นโอกาสเดียวนะฮะที่จะรอดได้แต่ถ้าเดินมาจุดนี้เรารอดยากแล้วครับมันมีที่ไปทางเดียวเห็นไหม ผมก็แค่ทำให้แบบพื้นที่ในการสร้างสองห้องของดำ มันน้อยลงจนถึงไม่มีโอกาสสร้างสองห้องได้นะครับ แล้วหมากดำก็พยายามดิ้นรอดอยู่นะครับอยู่ สักพักหนึ่งนะ แต่การดิ้นแบบนี้เนี่ยแสดงว่าหมากดำนะครับยังไม่รู้จัก เรื่องห้องจริงห้องปลอมหมากเป็นหมากตายนะครับก็เลยเข้ามาดิ้น นะอันนี้ก็จะ ไม่ได้ใช่เรื่องแปลกนะครับก็ ค่อยๆศึกษากันไปนะ <laughs> ไม่ใช่เรื่องแปลกนะใครจะไม่รู้ก็ไม่แปลกนะครับโดนกินไปแล้วหนึ่งนะ นี่ก็พยายามดิ้นอยู่นะครับ ผมก็ต้องกินให้เขาดูนะครับเพื่อที่จะให้เขาได้ศึกษานะครับว่าการเข้ามาเดินแบบนี้แบบนี้เนี่ย มันจะไม่ได้ผลนะครับ การเข้ามาเดินในช่วงเวลาที่ หมากของอีกฝ่ายเนี่ย ปิดพื้นที่ไปแล้วแล้วก็จุดอ่อนเนี่ย แทบไม่มีเลยแบบนี้นะครับเข้ามาดิ้นเนี่ยยังไงก็ไม่รอดนะครับไม่ได้ผลนะ แล้วก็จบเกมเพียงเท่านี้นะครับก็ สำหรับมือใหม่อะเนาะก็ขอให้แบบ อย่าเพิ่งแบบเซ็งไปซะก่อนนะครับค่อยๆเล่นค่อยๆอะไรไปนะครับเดี๋ยวก็มีคนมาแนะนำอยู่เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็เก่งเองเนาะ งั้นก็คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน ขอให้สนุกกับการเล่นหมากล้อมนะครับ